ที่ไร
มาดูท่อนโซโล่ครับเพลงนี้อยู่ใน key G ครับ เริ่มต้นด้วยสาย5ช่องที่5 7ลงไปสาย4ช่องที่5แล้วก็มาช่องที่7แล้วสไลด์มา9แล้วก็ลงไปสาย3ช่องที่7 hammer on มา9ลงไปสาย2ช่องที่7แล้วก็ hammer on มา8แล้วก็ pull off มา7ขึ้นมาสาย3ช่องที่9ถอยมาช่องที่7จากเล่นค่อนข้างเร็วสะบัดไหลขึ้นมาครับ แล้วก็ขึ้นมาสาย4ช่องที่9ลงไปสาย2ช่องที่7ดันครึ่งเสียง ก็ดีดซ้ำหนึ่งครั้ง แล้วก็สไลด์มาช่องที่7ช่องที่9สาย3ช่องที่7ดันสาย2ช่องที่10ลงไปสาย1ช่องที่8ดันสาย2ช่องที่10 pull off มา8จากนั้นก็สไลด์ สาย4นะครับ ช่องที่14มาถึงช่องที่14แล้วก็ลงมาสาย3ช่องที่12 hammer on มา14ลงไปสาย2ช่องที่12แล้วก็ hammer on มาเลยนะ12 13 15ลงมาสาย1ช่องที่12ดันสาย2ช่องที่15จะคล้าย เร็วนิดนึงเพราะว่ามันเน้นลูก hammer on มันถึงมีหลายตัวโน้ต สาย1สาย1ที่12จะเป็นจังหวะดีดขึ้นแล้วมาสาย2ที่15นี่เป็นดีดลงพอดีดี ลักษณะนี้ พอเราสไลด์มาถึงช่องที่14ครับ ตรงนี้สาย3ต้อง hammer on 12มา14ดิดมือขวาดีดทางลงตลอดเลย สาย3ดีดลง12มา14สาย2ก็เหมือนดีดลง3ตัวโน้ต hammer on 12 13 15สาย1 12ดีดขึ้น พอสาย2 15มันจะมีพลังพอดีในการดีดน้ำหนักมันจะค่อนข้างออกมาดี คลายลงมาแล้ว pull off มา12มาลงที่15 ลงไปสาย1ช่องที่12ขึ้นมาดันสาย3ช่องที่14 pull off มา12มาช่องที่14ครั้งดัน ลงไปสาย2ช่องที่12สลับกับสาย1ช่องที่12ขึ้นมาสาย2ที่12ลงไปสาย1ช่องที่12มาสาย2ช่องที่15ลักษณะนี้ จากนั้นเราก็ละนิ้วมาแล้วก็สไลด์มาถึงช่องที่15ของสาย2นะครับกับสาย1ที่15 15สาย1 2สาย2ที่15แล้วก็สาย1ที่15ก็มาขึ้นมาสาย2 15แล้วก็มาดันสาย1ช่องที่17ดีดหนึ่งครั้งแล้วคลายลงมา15 17จากนั้นก็เปลี่ยนสายแล้วเป็นฟอร์มนิ้ว นิ้วชี้ก็จะสไลด์มาสาย3ช่องที่19สาย2ช่องที่20ขึ้นมาสาย3ช่องที่19แล้วนิ้วกลางก็มาดันสาย2ช่องที่22นะสุดเฟดเลย แล้วก็ลงมาสาย1ช่องที่20 22อ่ะ นิ้วนางก็มาสาย1ช่องที่22ครับ พุทเอาออกมา20 22สาย2แล้วก็มาดันสาย2ช่องที่22อ่ะ pull off มา20สายนี้ ต่อไปเป็นลูกล็อกกึ่งคอร์ด G Blue Scale ครับ ดันสาย2ช่องที่18หนึ่งเสียงแล้วก็ลงมาสาย1ช่องที่15ขึ้นมาสาย2ช่องที่18 pull off มา15 18 pull off มา15ดันสาย3ช่องที่17สองครั้ง15ขึ้นมาสาย2 18 pull off มา15ดันสาย3ช่องที่17ลงมาสาย1ช่องที่15สาย1ช่องที่15ดันสาย2ช่องที่18สาย1ช่องที่15ขึ้นมาสาย2ช่องที่18 pull off มา15 ดันสาย3ช่องที่17ลงมาสาย2 15สาย1 5ดันสาย1ช่องที่18หนึ่งเสียงและคลายลงมา18 17 15สาย2ที่18ลงไปสาย1ช่องที่15ดันสาย2ที่18หลังจากตรงนี้ จากนั้นก็จะเป็นลูกไล่สาย1ช่องที่15สาย2 18 pull off มา15สาย3ช่องที่17ลงไปสาย2ช่องที่15ด้านสาย2สาย3ช่องที่17 pull off มา15ขึ้นมาสาย4ช่องที่17แล้วก็ถึง hammer on สาย3ช่องที่15มา17เนี่ย ตรงนี้ได้2ชุดเนี่ย ดันนี่ ดันไป2อีกครั้งหนึ่งตัวสุดท้าย ดันสาย3ช่องที่17ลงมาสาย1สาย1สาย2ที่15ดันสาย1ช่องที่18และคลายลงมา18 18 17 15สาย2ที่18สาย1ที่15ดันสาย2ที่18แล้วลงไปสาย1ที่15สาย2ที่18 pull off มา15สาย3ที่17ลงไปสาย2ที่15ดันสาย3ที่17 pull off มา15ขึ้นมาสาย4ช่องที่17ลงมาสาย3ช่องที่15 hammer on มา17นะครับโอเคนะครับค่อนข้างยากนิดนึง